กราบสวัสดีชาวสก้าทุกคนครับคุยผมแล้วครับเอกนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันของในส่วนของ Arduin นะครับ ก็จริงๆอ่ะเราอัปเดตกรรมนี้ไปแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็กิจกรรมส่วนใหญ่เราพูดไปหมดแล้วล่ะ อืมก็ง่ายๆ คือมาเล่น Arduin ให้ทุกคนดูแหละตามที่สัญญาไว้นะครับ ก็เข้ามานี้กันก็ทุกคนก็รู้อยู่นะว่าในส่วนของเนี่ยเนี่ยคุณก็รู้นะครับ ลูกขวาคือใครนะครับ <laughs> คุณก็รู้ว่าเขาคือใครนะครับอ่าก็ ในส่วนของแพ็คไอเทม เอ พี แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับ Final นะ เปิดเพื่อ นี่นี่นะ Super Pass สี่ร้อย แต้ม กับแท่งไฟ เอ พี แอล สิบ ชิ้น และสกิดปืนคนรวย สิบ ชิ้นนะครับ ไอเทมสกิดเอ้นี่นี่จะเข้าระบบสกิดโดยอัตโนมัติหลังจากกดรับนะครับ ก็เขาอธิบายอยู่นะ ชัดเจนนะครับ ดูรอบแข่งนะครับ เอ พี แอล แจกของฟรีเนาะ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วย อืม ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้เขานิดนึงก็แล้วกัน ในส่วนของ Arduin เนี่ย มันเป็น quest ที่ทำค่อนข้างง่ายนะ quest นี้ผมเหมือนผมจะเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่า เราปัดโหวตเพิ่มอ่ะ สามารถรับแยกจากนี่เนี่ยได้รับจากนี่ ใน free pass อ่ะอืมเอาง่ายๆอืมแล้วก็จากหน้าแรกรางวัล free pass นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Wallet ที วี เนาะเราสามารถไปแลกได้นะครับ ในส่วนนี้เนาะแลกสูงสุดได้สิบชิ้นเนาะ ก็อย่าลืมไปทำกัน ส่วนเรานั้นจะโหวตใครก็ต้อง เอ้ยน้องแบงค์อยู่แล้วเอ้ย คนนี้ตัวตึงนะ อืม อยากโหวตสเลย์อ่ะแต่ เอ้ยก็สเลย์อยู่ล่างก็น้องแบงค์ก่อนแล้วกันนะ อืม ก็อย่าลืมมากดรับนะครับ เมื่อถึงหกสิบนะ อืม ก็ค่อนข้างโอเคนะ Arduin นะครับแชมเปี้ยนนะครับ เทส Testament ปะผมไม่แน่ใจอ่านถูกปะ โอ้ ระบบกว่าเพิ่งจะมาก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดรับตรงซองจดหมายเนาะ
Here comes the Axeman.
ก็โดยรวมเป็น Arduin ที่ skin ฟรีแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์เช่นเคยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะ Original RoV ผมอยากเห็น Arduin skin มีเอฟเฟกต์มากกว่านี้นะครับ มันค่อนข้างน้อยนะ เออ ก็แต่ผู้พัฒนาเขาเห็น เออ มองเห็นในมุมมองนี้เหมือนกันนะว่า skin ฟรีแม่งเยอะมากเลย แต่คือไม่มีเอฟเฟกต์ก็เยอะเช่นเดียวกันก็ ไหว้ละ <laughs> ผมไหว้ละพี่ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ดู
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็ก่อนเข้าสู่ในเกมเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนเคยรู้นะว่าเราไม่เคยทำ take ห้า take เจ็ดกันแล้วนะ คือตาก่อนหน้านั้นนี่คือผมแพ้นะ เอาจริงๆก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แอบซึมแต่ตาก่อนเนี้ยมันจะเป็น เอ็ม วี พี ผู้แพ้ครับ แต่ตานี้ก็อยากให้ทุกคนดูช็อตนี้นะครับ เพราะว่าผมหา combo ของผมเจอแล้ว คือผมว่าดีเซสมานะ ส่วนไฮยาเตะเขาก็ดีเซสมานะครับ ก็เป็น combo ที่จะเอามาขัดแข้งขัดขาฝั่งตรงข้ามโดยตรงนะครับ แต่ช่วงต้นเกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันก็แบบ Arduin อะเนาะ Arduin มันจะเป็นตัวประมาณแบบว่า counter fight โซน fight แล้วก็ตัวเปิดนะครับมันเป็นตัวละครที่ทำได้หลายอย่างนะมันดันป้อมแรงมากแล้วจริงๆคือ Arduin น่ะทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันตีป้อมเบานะจริงๆถ้ามันกดสองอ่ะ แล้วมันตีป้อมมันแรงมากแรงแบบแรงแต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์วังขนาดนาคอนะอันนี้ผมกด ดี ซี ใส่เขานะลดโล่นะครับ แล้วผมทุบผิดฝั่งนะประเด็น อืมประมาณนี้ครับคือตัวละครมันก็ มันเก่งนะจริงๆอ่ะมันเก่งนะครับ Arduin แต่ข้อเสียของมันจะมีอยู่พวกแบบว่า มันไม่ชอบตัว True Damage เว้ยแบบหนักมากๆอ่ะ แล้วถ้าเราเจอ True Damage หนักๆมันก็จะเหนื่อยครับอาทิเช่นตานี้เป็นต้นนะทุกคนจะสังเกตว่าถ้ามาอยู่ดีๆ ไอตัวละครที่มันชื่อว่าซานิสมันถึงไปลงเลนนั้นนะครับก็ผมก็ลองสงสัยอยู่ เขาอาจจะไม่ได้เอาผนิตมามั้งแล้วช่วงต้นเกมที่ผมโดนกดหนักมากนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยทุกคนด้วยนะว่าอาจจะเล่นไม่ดีช่วงต้นเกมนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นลมที่ดีครับ ได้เล่นบ้างครับก็ ไฮเตะเก็บไปนะช็อตเมื่อกี้ก็ลืมพูดนะครับ เขาเล่นค่อนข้างดีนะไฮเตะ จริง ส่วน เอ่ออเน็ตใช่ไหมอเน็ตยังเล่นได้อยู่ไหมก็โอเคนะตัวมันก็ยังเล่นได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่โดน nerf หนักอยู่นะ nerf ระยะกับ nerf damage โอ้ยลูกใครใครก็ไม่อยากให้โดน nerf หรอกตัว main นะจริงๆวะ อืมจริงอะ
เรียกกองยานรบ
ถูกป่ะล่ะอืมจริงอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไหนคุณบอกไปครับก็ตัวละครมันจะประมาณเนี้ยแบบ อาจจะเดินตามใครไม่ทันต้องรอสี่นะครับคือ เวลามันสี่นี่มันโหดมากนะแต่ข้อเสียคืออย่างที่บอกครับ มันแพ้ True Damage หนักมาก แล้วช็อตนี้ผมโดนนะครับก็เทรดไป พยายามเล่นนะครับช็อตนี้เป็นช็อตที่ยกสวยมากนะ คือไฮเตะได้มีโอกาสเล่นนะครับค่อนข้างเยอะนะ อืม คือเนี่ยช็อตในฝันผมแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะมีสอง word ก็คือหนึ่งเก็บ stack หนึ่งไอ้สเก็บ stack skill หนึ่งแล้วก็กด ulti ยก แล้วก็กดดีซีให้ไฮเตะรอบเพราะ ระหว่างไฮเตะโดดไปยังไงก็ดีซีอยู่แล้วครับเราต้องคัดสอง fight นะ นี่ผมกดดีซีใส่ในส่วนของไอ้นี่นะ แล้วช็อตนี้ก็มาพลาดกันนะครับเพราะว่าเขาเยอะกว่านะครับผมยกไม่ทันนะ ช็อตนี้ก็เป็นในส่วนของคิวก็อตพยายามเล่นนะเอาบูเขานะครับแต่ก็นั่นแหละ ไม่เป็นไรต้องรอ ช่วงประมาณต้นเกมกว่าๆมาสักสี่นาที สี่นาทีห้านาทีหกนาทีนี่ตัวมันจะเก่งมากครับในส่วนของ Arduin นะ คือช่วงต้นเกมมันก็เก่งอะแหละแต่
ถูกโจมตี
มันต้องเป็นพลังแฝงในส่วนของเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พลังแฝงสิต้องเป็น Challenger ในส่วนของ Execute นะครับตัวมันค่อนข้างที่จะ หมอลำซิ่งนะถ้าใครเล่น Arduin เป็นนี่ผมนับถือจริงๆคือตัวมันแบบ ใช้ความสามารถค่อนข้างเยอะนะครับพอสมควรนะ ช็อตนี้เราพยายามคัดนะครับ แล้วเราก็โดนเขาสวนนะเพราะว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหนทุกคนเห็นไหมครับ ใช่เขาเปิด ulti ครับแต่กอนวอร์ดนะ ในส่วนของ ซานิสนะครับ ตัวประมาณนี้จริงๆตัวประมาณนี้ตัวมัน ผมมองอีกแง่มุมหนึ่งนะว่าซานิสเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
roam ใน patch นี้ค่อนข้างจะดูมีภาษีนะ เพราะหลังๆมาเราเริ่มจะเห็นแบบ carry ขาตายออกมาเยอะนะครับแบบเอามาฆ่าคนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วตัวมันก็ ถือว่าแก้เกมได้ค่อนข้างดีนะถ้าเป็น main ซานิสแบบจริงๆนะแต่ไม่ใช่ main ก็อาจจะดูยังไงก็เล่น roam ตัวอื่นดีกว่าครับเพราะมันยากนะในส่งซานิสนะครับตัวมีข้อจำกัดเยอะครับ คือถ้าตัวมัน buff อีกเนี่ย buff ให้เหมือนเตียวหุยเลยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เตียวหุยใน เอช โอเค นะ ของดีบอกให้ ข้ามกำแพงได้ด้วย skill หนึ่งนี่คือนรกมากมันจะเป็น jungle อีกตัวนึงที่ผมจะหยิบบ่อยมาก นะแต่ตอนนี้ก็พยายามเล่นไปครับ ช็อตที่เล่นได้เท่าที่เล่นนะ ทำได้เท่าที่ไหว แต่ตัวมันดูดเลือดแรงนะตอนนี้แต่ข้อเสียก็มีครับ ซานิสคือเป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะ trade ระยะยาวชนะนะ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ เดี๋ยวผมบอกเพราะว่าอะไร แต่มันจะมีช็อตที่เขาเล่นนะ คุณสังเกตดีๆช็อตที่ว่าเขาโดดมานะครับ คือถ้ามันเป็นตัวละครที่สามารถ รับชีนได้เยอะๆแบบอดูอินอย่างเงี้ยแล้วมี passive เด้งเลือดนะครับ คือ passive อดูอินน่ะมันจะแปลกกว่าเด้งเลือดฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งอื่นก็คืออันเช่น เวลาเทนเวลาเสียเลือดเหลือประมาณยี่สิบหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมแน่ใจนะคือเขาจะเด้งเลือดเลยครับแต่อดูอินเนี่ยต้องทำ damage นะ เขาถึงจะได้ เลือดคืน งงไหม มันเป็น sup อย่างนั้นนะครับ ตัวตัวมันประมาณเนี้ยอดูอินก็ประมาณนี้ครับ คือก็จะเล่นได้ในรูปแบบของนางนะครับประมาณนี้ ตัวมันประมาณนี้ และไล่โหดนะถ้าสมมติว่า carry ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวละครที่มี mobility นะครับคือจะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
สู้ยาก
ถูกโจมตี
คือตัวมันค่อนข้างน่ารำคาญนะอดูอินน่ะ แล้วผมจะกด Q ให้เพื่อนแล้วเพื่อนผมหนีไงประเด็นนะ ซึมเศร้า ไม่ใช่จะฮิวให้เพื่อนอย่างเดียวจะฮิวให้เราด้วยนะครับเพราะว่าผมพยายามที่จะโซนตลอดนะ passive เด้งพอดีนะ อันนี้ไม่ควรทำนะครับเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนั่งแบบตีเขาก็อย่างน้อยๆก็ได้ตี creep คืนนะ เอามองในแง่ดีนะ ส่วนเอ่อในส่วนของเอมิลี่ปรับมาใหม่ยังไม่ได้ test เลยอ่ะเก่งไหม แต่ดูจากเพื่อนร่วมทีมเราเล่นก็โหดมากนะตัวมันปรับมาบ่อยอ่ะตัวมันปรับมาถี่มากนี่สังเกตดีๆนะครับผมจะพยายาม รอให้สนิทฝั่งตรงข้ามเขาจ่ายก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยเล่นนะ เพราะว่าช็อตนี้เอมิลี่ก็พยายามเล่นนะครับ ช็อตนี้เขา analyze yourself นะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนอย่างที่ที่ผมเคยบอกไปนะครับในส่วนของโพสต์ ชุมชนของฝั่ง อาร์ วี ของ ของของช่องเราเนี่ยแหละที่ผมบอกว่าโกล่ามันเก่งจริงๆตัวมันเก่งนะจริงๆอ่ะ มันเก่งมาก คือถ้าใครเป็นสาย macro ก็เล่นได้ชิวๆครับ แต่สังเกตดีๆคือเราตีป้อมถ้าคนสังเกตดีๆคือจะเป็น true damage นะครับ แต่ ดักท่าสองผมไม่รู้ว่าใครอยู่ในหญ้าก็เลยตีเช็คนะเมื่อกี้ อืม passive แล้วเด้งอีกแล้วแต่ passive แล้วเด้งไวนะ ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนี่ค่อนข้างจะไวกว่าเมื่อก่อนจิตปรุงแต่งก็ไม่รู้ <laughs> ไอจิตปรุงแต่งก็ได้นะแต่เอาดิน passive มันเด้งไวมากเลยอะจริง มันดูแบบ กาวใจ เป็น support อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับ จริงๆตัวละครมันเอาไปไป fighter ได้นะแต่ร้อนมัน buff ให้เก่งเหมือนเหมือนไอ้นั่นกันดิอืม เหมือนในตัวต้นฉบับ ของมันอะคือมันเก่งมากตัวต้นฉบับเนี่ยแบบเอาไปป่าได้เอาไปนู่นนี่นั่นได้ เลือดมันเด้งเยอะ passive มันเยอะครับ item ฝั่งตรงข้าม item ฝั่ง เอช โอ เค น่าจะโกงกว่าฝั่ง อาร์ วี ด้วยมั้ง ผมมองเงี้ย แต่ อาร์ วี ก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มใกล้ความว่าโกงแล้ว เห็น item ใหม่สามชิ้นนะ ที่มาใหม่สุดยอดจริง เดี๋ยวกด ดี ซี จัดเขานะครับ ผมอยากรู้ว่าเขาจะ เอาผมเยอะขนาดไหนใช่เขาเอาคนเยอะนะ เออแล้วก็ในส่วนของ ulti อดูอินนะครับค่อนข้าง cooldown ไวนะ ก็อดูอินเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แก้ทางในส่วนของบีแจนได้นะครับ คือตัวละครมันจะแบบ เวลาเรากดหนึ่งไปอ่ะรอตีลงพื้นใช่ไหมแต่เราจะไม่กดหนึ่งตีลงพื้นก่อนครับก็คือ แล้วกดหนึ่งตีลงพื้นก็ต่อเมื่อเขาขับรถชนเราครับงงไหม เพื่อให้เขามีโอกาสในการหนีน้อยลงครับอย่างน้อยๆหนีน้อยลงสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็เป็นข้อดีใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเล่นอาดูอินนะครับคืออาดูอินมันเป็นตัวประเภทนั้นครับ ทำโซนได้เข้า fight ได้เปิด fight ได้รับโซน fight ว่าได้ประมาณนี้ครับแต่ตัวมันอาจจะนับ True Damage เยอะได้ไม่มากพอเท่ากับในส่วนมาลอดนะผมคิดว่ามาลอดอาจจะรับพวก damage เยอะๆได้ดีกว่า ด้วยความที่มันนาลอดมันมี True Damage แล้วก็ slow ค่อนข้าง ดีกว่าในส่วนของอดูอินแต่อดูอินจะมี knock up แล้วก็ในส่วนของไอ้นี่เยอะกว่านะครับ โดยส่วนตัวนะ อืมประมาณนี้ก็แล้วกันครับ จะมองมุมมองกลับกันว่าถามว่า ไฮยาเตะเล่นคู่อดูอินดีไหมส่วนตัวมองว่าดีนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเอามา combo กันได้ครับมันก็เลยข้อจำกัดมันก็เลยดูน้อยนะ ในส่วนตัวของผมนะครับก็นั่นแหละ อาดีนมันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยังยกให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่จะฝึกนะครับมัน มันเล่นสนุก เวลามันได้แอร์มันได้ air airtime ของมันอะเวลามันเล่นแล้วมันสนุกมากนะ ผมแนะนำเลยแล้วก็ skin ฟรีอย่าลืมมาทำกันนะครับกิจกรรมทำง่ายทุกคนเห็นไหมเห็นช็อตเมื่อกี้ไหม นั่นแหละตัวมันมานะแล้วช็อตนี้ถ้าใครสังเกตดีๆจะมีคนกด ดี ซี สองคนนะ เหมือนรีบอะ จริง เหมือนรีบพวกผมอะ ก็เกมนี้มันจบไวนะครับ แต่เกมก่อนหน้านี้แบบสี่ห้าเกมที่ผมไปนั่งเล่นมาคือแบบนรกมากแบบโอ้โห เจออะไรไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Arduin patch ปัจจุบันนะ ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็เล่นได้อะแต่อาจจะแพ้เฮเตะ ถ้าไม่เจอเฮเตะ อาจไม่เจอเฮเตะกับสจูดอาจจะเล่นได้เยอะนะ อืม ผมมองอย่างนี้นะ มันอาจจะเคาน์เตอร์เฟนิกได้ แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น มันจะชอบ carry ขาตายหนักๆครับ ในส่วนของ Arduin นะ ก็คร่าวๆมานี้กันในส่วนของ Arduin นะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองเล่นหรืออยากจะฝึกก็แนะนำให้ฝึกนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เป็นตัวทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็ เอ็ม วี พี ได้กับเรานะ ส่วนของ Dragon Caesar นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า ก็รับ damage ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนตัวมองว่า damage มันมาจากท่าสองกับหนึ่งเยอะมากกว่า ulti นี่ต้องหวังผลแบบแม่นๆหน่อย คือจะไม่แม่นๆก็ damage ก็อาจจะขาดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Arduin เนาะ
Thrill of battle. It's all I have left.
ก็โดยรวมเป็น skin ฟรีที่ค่อนข้างโอเคนะครับ Champion Testament ป่ะ เออ ผมไม่แน่ ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็มา correct กันมาผมได้ครับ ส่วนตัวมองว่า Arduin เนี่ยหลาย skin มันสวยมากนะเอาจริงทุก skin เลยแหละ อืม จริงๆ หลาย skin มาก แล้วก็นั่นแหละครับ อย่างที่เราเคยบ่นไปนะ skin ฟรีทีไรพี่แกจะไม่มีเอฟเฟกต์ทุกทีเลย แต่โมเดลสวยมาก ค่อนข้างถูกใจผมนะ คร่าวๆมานี้กันชอบกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์ กด subscribe จะเป็นแรงใจให้คนทำคลิปไหมครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จากรูป fan art ของพี่แกครับ คือเท่มาก คือโมเดลก็เท่นะจริงๆอ่ะ โมเดลนี้เท่มาก พี่ขวานทอง ไป ไอ้ส่วนหัวไหล่ขวานี่ก็น่าจะเป็นถ้วยนะครับ อืม ถ้วยแชมป์นะ อืม ค่อนข้างโอเคนะ เออ ก็ดูดีนะ ตรงกลางอกก็ดีๆ เสียดายนะ เป็นเอฟเฟกต์หน่อย เสียดายจริงๆ เสียดายนิดนึง อืม คร่าวๆมานี้ก็แล้วกันนะครับ จับรูป fan art ของพี่แกไป นี่ จ้าเน ปัตตะเน